ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วหมายค่ะนะวันนี้ ก็จะมาบอกว่า อ่า เอาชีวิตรอดจะเริ่มในวัน วัน วันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ เอาเป็นวันเสาร์พรุ่งนี้แล้วกันนะ นะว่าจะไปบ้านเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนเลยดีกว่านี้ อืมนะ ก็ น่าจะ ขอเอาเป็นแบบว่า อืม เอาเป็นแบบว่า อ๋อยังไงอะ hardcore ครับ hardcore น่าจะเล่นจนจบมีสอง season เหมือนเดิม นะแล้วก็เออลืมบอก skin ใหม่ครับ skin นี้ผมก็ได้เอามาจาก พี่ซีนะแล้วก็ผมเนี่ย ผมอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนี่ ผมอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ก็แค่เอาชุด มาจากพี่ซีเขาครับ นะเอาชุดมาจากพี่ซีเขา โอเคครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย